โชคชะตามันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วครับเขาถ้าเราอยากได้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรอกครับที่เราจะได้มันมาแต่ถ้าเราผ่านไม่ได้แสดงว่าเราคู่ควร ชีวิตเปรียบเสมือนไพ่ เราไม่ทราบหรอกครับว่าโชคชะตาจะให้ไพ่ใบไหนอาจจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ สำหรับผมผมว่าช่วงแรกของชีวิตผมนะผมได้ไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับมีครอบครัวที่ดีมีโอกาสได้เรียนที่ดีนะครับมีโอกาสได้ได้ได้รับการทำงานที่ดีเงินเดือนก็โอเคเลยสำหรับตัวผมเอง
ก็สำหรับปอนะคะปอรู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้รับไพ่ค่อนข้างแย่กว่าคนอื่นนะคะแต่ปอเลือกที่จะเก็บไพ่ใบนั้นนะคะเพื่อเป็นแรงผลักดันนะคะนำพานะคะให้เราอ่ะเป็นคนที่ขยันเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อก่อนปอก็เป็นพนักงานประจำนะคะหลังจากที่ เสร็จจากงานประจำแล้วปอก็ไปขายขนมนะคะที่ตลาดนัดนะคะเสร็จจากตลาดนัดนะคะยังไม่พอนะคะวันที่เป็นวันหยุดของพนักงานประจำอะค่ะปอก็ไปรับจ้างทำงานบ้านอีกนะคะเราอยากมีรายได้หลายๆทางนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนโคตรขยันกันเลยทีเดียวนะคะ
ผมว่าโชคชะตาก็เปรียบเสมือนผมว่า สิ่งหนึ่งที่มาวัดว่าเราอะยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงกับเป้าหมายนี้หรือเปล่านะครับบางทีบางอย่างที่เราแบบก้าวผ่านไปเราอาจจะแบบไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ตามที่เราเป้าหมายก็เป็นไปได้นะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราอะจะจะไม่ได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเราแบบลองถอยกลับมาสักก้าวหนึ่งนะครับออกมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่เราผ่านมานะครับมันก็มีอะไรที่เราได้เรียนรู้เราแข็งแรงขึ้นเราแข็งแกร่งขึ้นเราโอเคขึ้นการที่คนหนึ่งคนมีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆผมว่าอุปสรรคใดๆก็ไม่สามารถที่จะมากั้นขวางพวกเราได้ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเดินทางไกลนะครับโดยใช้รถยนต์นะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง โดนรถชนอัดก๊อปปี้นะครับแล้วก็ต้อง เอารถเนี่ยเข้าซ่อมประมาณสามเดือนเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเป้าหมายปลายทางอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเดินทาง
เราแบกลูกนะคะขึ้นมอเตอร์ไซค์นะคะไปส่งของนะคะหอบหิ้วกันไปนะคะบางครั้งนะคะคุณโกกิก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะว่าของมันเต็มนะคะคือแบบของมันเยอะไงเราก็เอาตะกร้าใส่ไว้ข้างหลังแล้วเราก็เอาปั้นขวัญนะคะวางไว้ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาพวกสินค้าต่างๆห้อยตรงหูตะกร้ารวมถึงเหล็กดัดที่อยู่ข้างหลังบางครั้งฝนตกนะคะหลายๆคนเขาก็มองว่าเฮ้ยพาลูกไปลำบากทำไมอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เลี้ยงลูกสบายๆอยู่บ้านเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ลูกเรายังเล็กอยู่เราพาเขาลำบากตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า
ลูกเขาจะรับรู้ว่าพ่อแม่เขาสู้กับกับ เป้าหมายสู้กับโชคชะตาขนาดไหน ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้พวกเขาเนี่ยรับรู้ได้ แล้วในวันหนึ่งที่เขาอ่ะอาจจะมีโอกาสประสบเหตุการณ์ได้รับโชคชะตาที่อาจจะคล้ายๆกับที่พ่อแม่เขาเคยเจอ ผมเชื่อว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปได้เหมือนที่เราข้ามมาได้
ใช่ เหมือนเวลาที่เขาขับจักรยานค่ะถีบจักรยานแล้วเขาล้มอะไรเงี้ยเขาบาดเจ็บมาร้องไห้อะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องเจ็บนะแผลมันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวก็หายเราสอนลูกให้ให้ลูกเราอ่ะแข็งแรงและอดทน เพราะว่าทุกครั้งที่เจออุปสรรคอ่ะเขาจะมักถามเราเสมอว่าแม่เจ็บไหมแม่เหนื่อยไหมป้าเหนื่อยไหมเรารู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยเลยในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอ่ะแต่เขาจะบอกว่า แม่สู้ๆนะป้าสู้ๆนะ เขาจะชอบพูดกับปอเสมอว่า แม่ปอร้อยล้าน เวลาที่เขาไปโรงเรียนอ่ะเขาเหมือน เอาปอไปพูดว่าแม่คือฮีโร่ของเขาแม่เขาโคตรขยันเลยป้าโคตรขยันเลยเขาอยากได้อะไรอ่ะแม่เขาสามารถเนรมิตให้เขาทุกอย่างโดยที่ในขณะเพื่อนๆเขาอ่ะไม่ได้อย่างเขาแต่แม่คนนี้สามารถหาเขาได้ทุกสิ่งอย่างเหมือนปอเป็นทั้งดาวและเดือนให้เขาเลยทีเดียว
โชคชะตานะครับอาจจะมีส่วนกำหนด ในการวันแรกที่เราเริ่มต้นที่แตกต่างกัน บางคนอาจโชคดีครับ บางคนอาจโชคร้าย
บางคนมีมากบางคนมีน้อยแต่นั่นไม่ได้กำหนดแนวทางการดำเนินชีวิตทั้งหมดนะคะ
คุณต่างหากนะครับที่ต้องเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง เพราะโชคชะตาทั้งหมดล้วนอยู่ในมือคุณครับ